โปรบริษัท Dr.JiLL อาทิตย์สุดท้ายแล้วนะคะ ลูกค้าอย่าพลาดนะ เบนจะรวมโปรโมชั่นให้ที่ลดเกิน แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ด้วยนะคะ จะเป็น Dr.JiLL Advanced Serum หรือ Dr.JiLL Advanced Cream ก็ดีทั้งคู่นะคะ เพราะว่าเขามีสารสกัดคนละชนิดกัน แล้วก็เป็นสารสกัดนำเข้าสิ่งสำคัญคือปลอดภัยไม่ระคายเคืองได้ช่องแท้นะ แล้วก็สำหรับโปรโมชั่นตอนนี้ Dr.JiLL Advanced Serum ที่เป็นแบบขวดจะอยู่ที่ หนึ่ง ขวด เก้าร้อยเก้าสิบ จะมีโปร สอง ขวด หนึ่งพันแปดร้อย ใช่ไหมคะ แต่ว่ายังไงโปรแพ็คคู่ก็ยังคุ้มกว่า ในรอบของอาทิตย์สุดท้ายเนี่ยเบนดึงมาให้ตอนนี้จะอยู่ที่ หนึ่ง แพ็ค สอง ขวด หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท รูปด้านบนลูกค้าดูตามรูปนะเบนแนะนำลูกค้าจะได้ดูง่ายๆดีเนาะ แล้วก็สำหรับลูกค้าที่แนะนำนะคะ เปิดใจก็คือตอนนี้ก็จะเป็น Dr.JiLL Advanced Cream รุ่นใหม่พัฒนาสูตร แล้วก็เป็นผลการวิจัยด้วยช่วยเกี่ยวกับฟื้นฟูเรื่องริ้วรอย ความแห้งกร้าน ผิวไม่กระจ่างใสนะคะ ก็จะเป็นโปร Dr.JiLL Advanced Cream หนึ่ง กระปุกบวกกันแดดอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท จัดส่งฟรีคุ้มนะ แล้วก็เซตสองเดือนก็เท่ากับ Dr.JiLL Advanced Cream สอง กระปุก แล้วก็ได้ฟรีกันแดด สอง หลอดอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท จัดส่งฟรีนะคะ ตัว Dr.JiLL Advanced Cream เนี่ย หนึ่ง กระปุก สามสิบ มิลลิลิตร ใช้ได้เช้าก่อนนอนนะ แล้วก็เป็นโปรที่มันสุดคุ้มมากนะคะลูกค้า แล้วก็จะมีโปร Dr.JiLL Advanced Cream นะคะ แล้วก็บวกกันแดด บวกสบู่ สอง ก้อนอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าสิบ บาท แล้วก็เป็นเซตอีกเซตหนึ่งคือ Dr.JiLL Advanced Cream นะคะ บวกตัวแผ่นตัวมาร์กหน้านะคะ แล้วก็บวกกันแดดอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท โปรที่ตอบโจทย์ทุกปัญหาผิวครอบคลุมนะคะ คนที่มีปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำร่วมด้วยริ้วรอยนะคะ จะแนะนำ Dr.JiLL Advanced Cream บวก Dr.JiLL Anti Melasma แล้วก็ฟรีกันแดดอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทจะส่งฟรี สำหรับลูกค้าที่ใช้ตัว Dr.JiLL Advanced Serum หรือครีมยังไม่หมดก็ถ้าต้องการตัว Anti Melasma ก็จะเป็นโปร สองแถมหนึ่ง อยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทจะส่งฟรีนะคะ แล้วก็กันแดด Jilsun ตัวนี้จะคุมมันกันเหงื่อก็จะมีโปรเหมือนกันนะคะ เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกอยู่ที่ สาม กล่องอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็ตัวอาหารเสริม JiL wink นะคะ คนที่มีปัญหาผิวแห้งกร้าน ผิวไม่กระจ่างใส มีปัญหาริ้วรอยอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าผิวพรรณแห้งกร้าน ตัวนี้จะเข้าไปทานส่งผลได้ดีนะคะ อาหารเสริม JiL wink โปร หนึ่งแถมหนึ่ง อยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เป็นสารสกัดนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะคะสำหรับลูกค้าที่มีปัญหากระดูกข้อเข่า ผู้ชายผู้หญิงบางทีพออายุเริ่มมากขึ้นหรือว่าน้ำหนักตัวมันทำให้มีปัญหากระดูกผุกระดูกพรุนนะคะ หรือมีปัญหาเกี่ยวกับกระดูกต่างๆในร่างกายแนะนำเป็น ยู เอ็น ซี Calcium Plus ยู เอ็น ซี Pro Joy จะส่งผลให้ดีนะคะ เซตสองเดือนนะคะ แล้วก็จะมีของแถม สองชิ้น เป็นจัดรายการอยู่ที่ สามพันห้าสิบ บาทจะส่งฟรีนะคะ คือบริบริษัทอะค่ะเขามาจัดโปรจับคู่ต่างๆ บางทีลูกค้าจะงงนะว่ามันมีโปรอะไรบ้างเงี้ยค่ะ ก็เวลาที่เบนแนะนำแบบละเอียดลูกค้าจะได้ไม่งง แล้วก็สามารถดูที่รูปภาพได้นะคะ เดี๋ยวอาทิตย์สุดท้ายอะโปรโมชั่นมันจะตัดกันแดดทิ้งนะคะ ตอนนี้จะกลายเป็นสินค้าเดี่ยวๆ อย่างเช่น Doctor Jill Advanced Cream เนี่ยก็จะไม่มีแถมกันแดด แล้วก็จะเป็นราคาลดโปรโมชั่นตามปกตินะคะ อ่าแล้วก็สำหรับโปรใช้ยาวนานนะคะ ก็ตอนนี้ก็จะเป็น Doctor Jill Advanced Serum บวกกันแดดอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ Doctor Jill Advanced Serum สองขวด หนึ่งพันแปดร้อย ใช่ไหมคะ เซ็ตคุ้มที่สุดคือเซ็ตแพ็คคู่ที่เบนบอกค่ะ แล้วก็จะเป็นโปร สิบ ขวด ไม่ว่าจะเป็น Doctor Jill Advanced Serum หรือว่าครีมจะจัดโปร สิบ ขวด แปดพันห้าร้อย นะคะ Doctor Jill Anti Melasma จะมีโปร สิบ หลอดอยู่ที่ สามพัน บาทนะคะ คนที่มีปัญหาฝ้ากระโดยเฉพาะ แล้วก็ JiL wink ห้าแถม ห้า อยู่ที่ สี่พัน บาทนะคะ ได้ทานถึง สิบ กล่องอย่างต่อเนื่อง จะใช้แบบเป็นโปรใช้เดือนต่อเดือน หรือใช้อย่างต่อเนื่องโปรไหนก็คุ้มนะคะ ดังนั้นการแนะนำคือสิ่งสำคัญได้ใช้ของแท้ด้วย แล้วก็ไม่ต้องเจอมิจฉาชีพ แล้วก็ปรึกษาสั่งซื้อก็ Line B E N Z Z E Y สอง สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ห้า สาม ศูนย์ หก สอง สาม ศูนย์ แปด สี่ หก หก เก้า เจ็ด แปด เก้า หก นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันอาทิตย์สุดท้ายเดี๋ยวโปรมันจะมีการปรับเปลี่ยนโปรโมชั่นแล้วนะคะ ลูกค้าท่านใดที่เป็นลูกค้าประจำกันก็อย่าพลาดโปรโมชั่นที่เบนแจ้งไปลูกค้าจะได้ไม่พลาดในในโปรโมชั่นดีๆที่เบนแนะนำให้นะคะ แล้วก็กราบขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่ไว้วางใจนะคะ ส่วน Doctor Jill Advanced Serum แพ็คคู่เบนแนะนำนะคะ รอบหน้า เหมือนที่เบนแจ้งราคาจะปรับขึ้น หรือสินค้าหมดเท่านั้นนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ